ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้จะพาไปเช็คเงื่อนไขการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ซึ่งเป็นตัวช่วยเพิ่มสภาพคล่องสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด จากธนาคารออมสินและธกส.พร้อมกับวิธีการลงทะเบียนค่ะ หลังจากที่ครม.ได้มีมติให้ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอกใหม่ คือในช่วงเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ นอกจากมาตรการที่ช่วยลดภาระหนี้แล้ว ก็ยังมีมาตรการสินเชื่อ หรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำที่ไม่ต้องค้ำประกัน ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องในช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทางช่องเราก็ได้รวบรวมข้อมูลสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากออมสินและธกส.เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบและเลือกเงื่อนไขที่เหมาะกับตัวท่านเองได้ง่ายขึ้นค่ะ ในกรณีที่ต้องการขอสินเชื่อเหล่านี้นะคะ สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากออมสินนะคะ ธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อย และผู้มีรายได้ประจำที่เป็นพนักงานของบริษัทเอกชน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 จากธนาคารออมสินนะคะ ต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไป เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ เป็นผู้ประกอบการรายย่อย และเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่รวมผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจค่ะ เรามาดูเงื่อนไขสินเชื่อสู้ภัยโควิด จากธนาคารออมสินกันนะคะ สินเชื่อสูงสุดรายละไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน ระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปี ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรกค่ะ ระยะเวลาในการขอสินเชื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ โดยเปิดให้ขอสินเชื่อเป็น 3 เฟสค่ะ เฟสที่ 1 เริ่มกู้ได้ 13 พฤษภาคม 2564 สำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 6 จังหวัด ก็คือ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่ค่ะ เฟสที่ 2 เริ่มกู้ได้วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 สำหรับลูกค้าทั่วไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และมีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เฟสที่ 3 ลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่สนใจยื่นกู้ สินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จะแจ้งกำหนดเวลาในระยะต่อไปค่ะ ทั้งนี้สามารถยื่นกู้เงินได้ทางแอปพลิเคชัน MyMo หรือ MyMo ตามวันที่กำหนดในแต่ละเฟส สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารธนาคารออมสิน หรือ call center 1115 ค่ะ และถัดมานะคะก็คือ สินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จากธกส.ค่ะ ธกส.ได้สนับสนุนสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 ซึ่งเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับเกษตรกรรายย่อย และลูกจ้างภาคเกษตรกร โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่ขอสินเชื่อจากธกส.นะคะ ต้องเป็นเกษตรกรรายย่อย และเป็นลูกจ้างภาคการเกษตร ต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปค่ะ มีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉิน และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 เรามาดูเงื่อนไขสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จากธกส.กันนะคะ วงเงินสินเชื่อรายละ 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.35% ต่อเดือน ส่งชำระคืน 3 ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 เดือนแรกค่ะ ไม่ต้องใช้หลักประกัน ขอสินเชื่อได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 วิธีลงทะเบียนสินเชื่อสู้ภัยโควิดจากธกส.นะคะ ผู้ที่สนใจแจ้งความประสงค์ขอกู้เงิน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ผ่าน 3 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรก Line Official BAAC Family ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์ www.baac.or.th ช่องทางที่ 3 Call Center 02 555 0555 และนี่ค่ะก็คือข้อมูลสินเชื่อสู้ภัยโควิด-19 จากออมสินและธกส.ที่ทางช่องเรารวบรวมนำมาฝากกันค่ะ เพราะโควิดอยู่กับเรานานกว่าที่คิด ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับสาระดีๆ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ